ค่ะคุณธนวัฒน์ครับประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติตอบโต้ผู้แทนของสหรัฐอเมริกาที่เดินทางเยือนประเทศไทยด้วยวิธีการไม่ถูกต้องแต่ก็ยังดีกว่าส่งสายลับเข้ามาสืบค้นข้อมูลในไทยค่ะพร้อมปฏิเสธว่าสหรัฐก้าวก่ายรัฐสภาไทยด้วยขณะเดียวกันก็ย้ำค่ะว่ากระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นยึดหลักของกฎหมายรัฐธรรมนูญและไม่ได้เป็นการไล่ล่าใครค่ะ โดยนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติกล่าวถึงกรณีที่นายแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาฝ่ายกิจการเอเชียมาเยือนประเทศไทยว่าตนไม่แปลกใจที่นายแดเนียลแสดงท่าทีและวิธีการพูดที่ไม่ถูกต้องเพราะกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐทำเป็นประจำแต่ยังดีกว่าที่ส่งสปายหรือสายลับ ซี ไอ เอ เข้ามาสืบค้นข้อมูลในประเทศพร้อมกันนี้ยืนยันว่าประเทศไทยยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมที่ได้รับมอบหมายจากอำนาจของคสช.และขณะนี้อยู่ระหว่างการเดินหน้าตามรถแมพที่วางไว้เพื่อประชาธิปไตยที่ยั่งยืนแม้จะเป็นมุมมองของสหรัฐที่ไม่เหมือนกันที่ประชาธิปไตยจะต้องมาจากการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวแต่สหรัฐอเมริกาก็ต้องคำนึงถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยด้วย
นั่นคือการที่คสช.มุ่งหน้าที่จะเข้ามา ปัดกวาดบ้านเมือง แล้วก็ปูพื้นฐานไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่ยั่งยืนแน่นอนแล้วนะครับเป้าหมายสุดท้ายก็คือการที่จะมีการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม สะท้อนให้เห็นเสียงของประชาชนนะครับ นั่นคือการที่คสช.
พร้อมกันนี้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติยังยืนยันความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่มีมายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปียังอยู่ครบทุกมิติทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคมส่วนกระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนายพรเพชรย้ำว่าเป็นไปตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญซึ่งดำเนินการตามหลักนิติธรรมและไม่ได้เป็นการไล่ล่าใครตามความหมายของสื่อมวลชนขณะที่การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้ได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะมีวาระพิจารณาเรื่องเร่งด่วนสี่เรื่องคือร่างพระราชบัญญัติเครื่องสำอางพศที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอการขอพิจารณาทบทวนร่างพระราชบัญญัติการประมงพศแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หกสิบเอ็ด มาตรา หกสิบห้า มาตรา เก้าสิบเอ็ด และเพิ่มเติมมาตรา หกสิบห้าทับหนึ่ง เพื่อให้ร่างพระราชบัญญัติมีความถูกต้องสมบูรณ์ร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพเภสัชกรรมฉบับที่พศและร่างพระราชบัญญัติสถาบันวิทยาลัยชุมชนพศที่คณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จค่ะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยค่ะซึ่งในช่วงบ่ายทางทีมโฆษกจะมีการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้รับทราบอีกครั้งค่ะคุณธนวัฒน์คะ